วันนี้นะคะ อ้าว เอ้ย อันนี้เป็น เป็นอะไรเนี่ย แกะกล่องมามีลุ้นตลอดก็คือว่า ร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อนเป็น Hot Cup นะคะ
เย้ของสี
เอ้ย เป็นมาม่านะคะ มีสามรสนะคะ มีชีสอะไรอะ black ชาบู
อยาก
อันนี้อะไรอะมาล่า เราจะกินอะไรกันก่อนดี เราจะกินอะไรกันก่อนดีคะ อ่ะมา
โอ๊ย
เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีฝ่านะคะ อะไรดีอะเราจะกินอะไรกันดี
หนูรักพี่มากๆเลย
แน่พอกูมีของกินมึงก็รักกู กินอะไร เราจะกินอันไหนอะเลือกดิเราเราจะกินอะไร
อืม
ชาบูน้ำดำ แล้วก็หม่าล่า แล้วก็อ่านไม่ออกอะอันเนี้ย
มันอ่านไหม
อันเนี้ยมันอ่านไม่ออกแจ่วฮ้อน กินไหน จะกินไหน ปรินจะกินอันไหน
หม่าล่า
หม่าล่า โอเคค่ะ
มันมันลินจะมันลินจะกินอะนะ
หม่าล่า
เดี๋ยวเราจะแกะหม่าล่ากันเลยนะคะ
มาละ หนูจะกิน
แกะออกมาก็กระดาษเราออกไปแล้วกันพ็อปไม่ต้อง
ขอดูบ้าง
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย เปิดออกมา
เอาลูกลูกเอ้ยเย้
นี่นี่ไง เปิดออกมาก็มีช้อนส้อม มีเครื่องปรุง แล้วก
เดี๋ยวเรากินด้วยกันใช่ไหม
็ ได้ แล้วก็มีมาม่านะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตัวที่
เอาไปกินกินกัน
ที่ให้ขออนุญาตปิดการ์ตูนเด็กน้อยก่อนนะคะอาแกะออกมาก็โอ้อันนี้น่าจะเป็นตัวที่ให้ความร้อนนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวมันมีอะไรให้เราอ่านไหมอ๋อ
เพราะว่าเราใส่ไม่ได้
ถ้วยด้านใน ถ้วยด้านนอก เติม เติมน้ำขอบถ้วยด้านล่าง โอเค น้ำเป๊ะหยิบน้ำมา
โอเค
Okay.
อุ๊ย ตอนนี้ที่โต๊ะลุงลังมากเลยนะคะ เดี๋ยวจัดระเบียบสังคมก่อนสักครู่เดียว อ่ะเขาบอกว่าให้เติมน้ำ
โอ้
เขาบอกว่าให้เติมน้ำถึงขอบถ้วยด้านล่างก็คือขอบโอ๊ยก็คือขอบนี้นะคะ เติมน้ำถึงขอบถ้วยด้านล่าง
มันจะร้อนไหมอ่ะ
เฮ้ยเขาว่ามันร้อนไงอะแล้วก็ แกะบะหมี่เครื่องปรุงแล้วก็ผักเติมน้ำแล้วก็วางบนถ้วยปิดเปิดด้านนอกแล้วก็ปิดฝาแล้วก็บอกว่าทานให้อร่อยนะคะ
อย่า
เขาแค่บอกว่าทานให้อร่อยนะคะกูเติมเองอุ้ยไอ้เหี้ยเดือดแล้วเดือดเดือดแล้วเดี๋ยวก่อนมันเดือดโดยที่เรายังไม่ได้เติมน้ำลงไปเลย เดี๋ยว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 เราทำอะไรล่า
พี่บอกเลยนะ
เราทำอะไรล่าช้าเกินไปนะคะ
มันช้าเกินไป
แล้วก็ อ๋อเครื่องเครื่องเครื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่เครื่องก่อน
ใส่ทีหลังก็ได้
กระหลำหน่อยกระหลำกระหลำกระหลำไวค่ะไววิ่ง
เจ๊แอมก็แหลมอะไรนะกะหล่ำกะหล่ำเจ๊แอม
กระหลำวิ่ง วิ่งเลยนะคะ วิ่งวิ่ง
รีบวิ่งไป
อุ๊ย น้ำกินน้ำกิน น้ำกิน
โอ้ย
น้ำกินด้วยนะคะ เอาน้ำในกามาด้วยนะคะ
อ่ะเราไม่ทำเลยครับ
เออเออเออ
อ่ะเราเรา
ตัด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 เดี๋ยวกันนะคะน้ำน้ำอืม
เรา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 ไอ้ อืมตัดให้มันแรง
อุ๊ยอันนี้เลอะพริกนิดนึงเดี๋ยว
อืมพี่ว่ามันไข่ขยันมาก
ใช่ค่ะ
ใส่น้ำตรงไหนเอ่ย
ใส่น้ำลงมาในนี้เลยค่ะ
ใส่น้ำลงเลยค่ะใส่น้ำเลยค่ะ
ในนี้เลยนะคะ
เยอะไหมคะแค่ไหนเอ่ย
เดี๋ยวกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อันนี้นี่
โอเคพอค่ะเดี๋ยวเรา
พอ
แต่ลูกเองอะ
ก็
ค่ะ
เราก็จะปิดฝาไว้นะคะเดี๋ยว
แต่ลูกเองจะตื่นเต้นมากเลยนะ
เดี๋ยวเช็ดขอบอันนี้ก่อนนะคะ
อืม
อันนี้แม่เองใช่ไหมคนไหนแม่
นี่เรา โอเค
ไม่ใช่
อุ้ยมันปิดฝายังไงวะ อ๋ออย่างนี้ ผิดด้านนิดนึงนะคะ
อืม
โอเค เดี๋ยวเราก็จะรอให้มันเดือดอุ้ยจะบอกว่าอะไรว่า เนี่ย ตอนเนี้ยจับที่จับที่ถ้วยแบบเนี้ยคือร้อนมากแล้วนะคะ
โอ้เล่
ติ
เปิด
ลองอะลองลองจับป่ะลองจับป่ะ
เราจับ
เนี่ยร้อนมากเลยอันนี้ให้ลองจับให้ลองจับ ให้ลองจับ นี่จับตรงนี้จับตรงนี้
จับก้น จับก้น
ร้อนป่ะร้อนป่ะ
ไม่ร้อน
เอาใหม่จับใหม่
ร้อนร้อนร้อน
จับดีร้อนไหมร้อน
อุ้ยร้อน
โอเคร้อน
กลัว
เดี๋ยวเรามารอให้มันเดือดกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวนี่เดี๋ยวมันจะฟุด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 มาแบบนี้เลยนะคะ
มันไม่เดือดอ่ะ มันไม่เดือดอ่ะ
เดี๋ยวมันเดือดสิใจะเย็นๆสิคะ เดี๋ยวมันก็เดือดนะคะ
มันไม่เดือด มันเป็นแบบมา
รอก่อนนะคะ มันเป็นหม่าล่ามันก็จะเดือดไง เดี๋ยวมันก็จะเดือดนะคะ เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ โอเค
เปิดใคร
ตอนนี้ข้างล่างคือเดือดมากแล้ว ตอนนี้ข้างล่างคือร้อน
ค่ะ
ร้อนแบบร้อนจัด
ค่ะ
ร้อนจัดเลยนะคะ
ช่วย
เดี๋ยวจะมาดูเวลาให้นะคะว่า กี่นาทีมันถึงจะเดือดนะ แต่ตอนที่แบบว่าใส่น้ำร้อนลงไปคือแบบว่า อุซ่ามาก อุซ่าคือแบบความเดือดนี่ค่ะ
เฮ้ยสุกแล้ว
ยังยังแต่ตอนนี้ร้อนมาก แอบได้ยินเสียงค่ะทุกคน แอบได้ยินเสียงความเดือด
อันนี้เสียงมันนี้
เอ้ยมันร้อนจริงๆเนี่ยฟังดิเอ้ยร้อนนะร้อนร้อนร้อน เห็นว่าได้ยินว่า
ได้ยินสิ
เอ อ มันก็ต้องได้ยินแหละ มันร้อนนะคะระหว่างรอเราก็จะแบบว่ากระดกชิวๆรอไปก่อนนะคะ
โอ้ยชื่อร้อนว่ะ ชอบ skill การจิบมาก
ชนแก้วมากเลยค่ะ
ได้ค่ะ ชื่นใจค่ะ ได้ยินเสียงแบบกำลังจะเดือด แต่ก็เดี๋ยวรอควันมันออกจากรูนี้แล้วเราค่อยเปิดโอเคไหมคะ
อุ้ยมีความได้ยินเสียงเดือด
เออ เห็นไหมล่ะได้ยินได้ยินป่ะเออฟังดิฟัง
แล้วหนึ่ง
เป็นไง
ได้ยินอ่ะ
มีควันแม่มีควัน
จริงเหรอ
จริงเห็นปะแล้วนะ
เอ้ยควันออกแล้วควันออก
อย่าเพิ่ง
อ๋อ
แล้ว เฮ้ยควันออกแล้ว
เออเออเออนี่เดี๋ยว อ๋ออ๋อโอเค มีควัน
ควันออกแล้วนะคะ เราจะเราจะเปิดกันหรือยังคะ เราพร้อม
ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ควันขึ้น
กรุณา
เอาอีกใช่ไหม
กรุณากรุณา
เอาให้ควันมันเยอะกว่านี้อีกใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้ค่ะ
เออเออได้ได้อยู่ได้อยู
อยู่อยู่ได้อยู่
่
ควันออกแล้วนะคะ
โอเค
ขอ
เปิดเลยนะคะ ตีระวังร้อน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะเปิดเลยนะคะ หนึ่ง
สอง
สอง สาม
สามเอ้
เอ้
หุ
ยเย้
ยโอ้
ย
อุ้ย
มา ลองกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะคนก่อนนะคะดูความแบบ
อืม
มันไม่ฟันหรอ
ว่า อุ๊ย มาม่า อุ๊ยร่วง มาม่ามันยังแข็งๆอยู่เลยอะ่ะ เราต้องปิดฝามาอีกรอบนึงไหม
ปิดปิดไว้ก็ได้นะ
เออเออเดี๋ยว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 เราปิดฝาอีกรอบนึงก่อนนะคะ
เร็ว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 
เออ
เร็ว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 
อ่ะปิดฝาอีกรอบนึง
นี่
ให้มันเดือดจัดๆมากกว่านี้ก่อนนะคะ เออ เดี๋ยวก็ลวกมือมึงเนี่ย อืมเส้นก็กรอบๆดีนะคะ ควันยังขึ้นแล้วนะคะ อันนี้เป็นควันจากมาม่าด้วยแล้วก็ควันจากไดไอซ์ข้างหลังด้วยนะคะ
มันยังไม่สุกอ่ะ
อันนี้ FC FC
FC ค่ะ FC นะคะ
FC ประจำร้านหันมายิ้มหน่อยสุดหล่อ
หันไปยิ้มหน่อยค่ะ FC นะคะ เอ้ยเป็นไงล่ะนี่
นี่
ควันแทบจะลวกหน้าไอ้ตีแล้วนะคะ ตีไม่ยอมหลบเลยนะคะ
สิบนาที
Oh my god
โอ้ my god
เอายัง เอายัง เมื่อกี้เส้นมันยังแข็งๆอยู่เลยว่ะ
เอาไว้ก่อนดีกว่ามั้งเพื่อ
ห้าสิบแปดยังไม่ครบอีก ยัง
จริงอะ
ยังไม่ครบจริง
จริงอะ
เสร็จแล้วกรณียังเสร็จ
สรุปลูกค้าคุณมาปะเนี่ย
ไม่มาระวังป่านเนี่ย
ไป
คุณเตรียมตัวย้ายโต๊ะ
ย้ายโต๊ะ
คุณได้ยินไหม
แดกมาม่ากูรอแป๊บรอแป๊บ
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
เอ้ยรอแป๊บรอแป๊บ อ่ะ
เดี๋ยวตีลำเพลง
เปิดรอบที่สองนะคะ เป็นไงล่ะ ร้อนไหมล่ะ
ไม่ร้อน
ร้อนไหมล่ะ
พี่เบิ้ลร้อนไหมล่ะ
ไม่ร้อน พร้อมไหมคะ
ไม่ร้อนจ้ะ
พร้อมไหมคะ
พบค่ะพบหนึ่งสองสามสี่
แป๊บนึงค่ะ ไปค่ะ
เก้าหก
มึงเรียนจากโรงเรียนอะไรวะ
หนึ่ง
เดี๋ยว คุณพี่จบมาจากโรงเรียนอะไรคะ
หนึ่ง
เปิดเลยค่ะ
โอเค
โอ้ย
เอ้ย
ไม่ใช่ขาดอยู่เลย
นิ่มแล้วนะคะทุกคน
นิ่มแล้วค่ะ
นิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมน้ำซวบดูนะคะ น้ำซวบนะคะ ตอนนี้ก็ยังเดือดฝอดฝากฝอดฝากอยู่เลยนะคะ เราลืมเอาเนื้อสัตว์มาใส่เนาะ
พอละ
อุ๊ยมาม่าตกไปข้างๆ เก็บเข้ามาก่อนเสียดาย ชิมนะคะ ซิมเบิงซิมเบิง
ของเราเลย
ซิมเบิงค่ะ
ที่บังคา อ่านร้อนเป็นไงร้อนไหมร้อนไหม
เป็นไง
เฮ้ย
อร่อยปะ
อร่อยรสจัดมากชิมกินดีเดี๋ยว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 เราแป๊บนึง
จริงปะ ไอตีชิมดิ
ติกินไม่ได้มันเผ็ด
นิดนึง
อยากกินเลย
อ่ะ คุณลูกชิมค่ะ
เผ็ดนะ
เป็นไง
เผ็ดปะ
ก็อย่าบอกว่าแกนะ ตอนไหนล่ะ
อร่อยไหม
ซื้อมาจากไหนล่ะ
อร่อยไหม
ไม่อยากซื้อมาให้ประดินเลย อืม
อย่าเอ้ยจะหกแล้ว
อืม อืม
อร่อย
เฮ้ย อร่อยนะ
อืม
เออ
อร่อย
อร่อย
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อย
คือรสชาติแบบคือหม่าล่า
คือ คือต้องแบ่งใส่ชามเล็กๆ แล้วแบบช่วยกันกินแล้วอ่ะ คืออร่อยนะของอร่อยต้องแบ่งปันนะคะ
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
นี่ ไปตำได้เลยนะคะ พี่เจนนี่เขาขายอยู่นะคะ
ของอะไร
แบ่งให้หนูหน่อย แบ่งให้หนูหน่อย
ของอะไรไม่รู้รู้
แบ่ง
ของอะไรไม่รู้รู้แต่ว่าพี่เจนนี่เขาขายอยู่ไปซื้อพี่เจนนี่เขาได้เลยนะคะ
โอเค
อร่อยมาก เดี๋ยว กินเส้นให้ดูก่อนนะคะ ว่าเส้นมีลักษณะยังไงนะคะ เส้นดึงขึ้นมาแล้วก็ประมาณนี้นะคะ โอ้น่าจะมีความเหนียวนุ่มอยู่นะคะ
มันไม่เหนียว
หยิบอันนั้นมา
นี
นุ่ม มันไม่เหนี่ยวนุ่มอ่ะ
นี่
มันไม่เหนียว
โอ้
อย่าสีมันใกล้
จริงๆ กูเอาไปไปหยิบช้อนดีๆ มาแดกก็ได้นะ
ตั้งไว้ตั้งไว้เป็น prop เป็น prop เป็น prop เราต้องเป็น prop
อืม อร่อยตั้งแต่น้ำซุปยำยันเส้นเลยอะจริง ไปตำไปตำไปตำได้เลย
ร้อนได้โดยไม่ต้องเติม
แค่
น้ำร้อน
กรุณา
ถูก
อืม
กรุณา
สามถ้วยร้อย สามถ้วยร้อยเท่านั้นค่ะ ถูกมาก ไปลอง เชื่อพี่
ย้ำค่ะ ร้อนได้โดยไม่ต้องเติม
น้ำร้อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อร่อยจริงๆพี่เบิ้ม confirm ค่ะ
โอเคค่ะ